สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เมื่อมิ่งขวัญเสนอนโยบายพรรคยังไม่จบ แต่ถูกตัดเวลาก่อน ธนาธรถึงกับลั่น เอาเวลาของผมไป ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับวันเลือกตั้งที่มีกำหนดการให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่กำลังจะถึงนี้ พรรคการเมืองต่างแสดงวิสัยทัศน์และหาเสียงกันอย่างเข้มข้นโดยช่องวัน สามสิบเอ็ด ก็ได้มีการเชิญหัวหน้าพรรคของแต่ละพรรคเข้ามาดีเบตกัน ซึ่งมีเวลาให้แต่ละพรรคได้แสดงวิสัยทัศน์พรรคละสองนาที ในช่วงเวลาของการดีเบต มีประเด็นที่ผู้คนกล่าวถึงกันอย่างมากก็คือ เมื่อถึงคิวของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ ก่อนจะเริ่มแสดงวิสัยทัศน์ ทางด้านมิ่งขวัญได้มีการท้วงขึ้นมากลางรายการ ถึงเรื่องของเวลาที่พูดในสองนาที แต่ด้วยอยู่ในสถานการณ์กระชั้นชิด และเวลาที่ต้องนับถอยหลัง ทำให้ต้องรีบพูดให้จบ มิ่งขวัญได้ยกเรื่องเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำ และราคาน้ำมันขึ้นมาแสดงวิสัยทัศน์ ซึ่งกลายเป็นที่น่าสนใจและหลายคนต่างกำลังตั้งใจฟัง แต่ในขณะที่พูดยังไม่ทันจบ ก็หมดเวลาเสียก่อน ทำให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจถึงกับลั่นยกเวลาสองนาทีให้กับมิ่งขวัญ เพื่อที่จะได้ฟังนโยบายต่อให้จบ แต่ทางด้านพิธีกรได้ให้เวลาเพิ่มเพียงหนึ่งนาทีแต่ที่ทำให้เกิดกระแสในโลกโซเชียลอย่างมากก็คือ เมื่อมิ่งขวัญพูดต่อ เวลาได้นับถอยหลังไปไม่ถึงหนึ่งนาที ทางพิธีกรก็ได้ตัดเวลาให้กับพรรคต่อไป ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากในโลกออนไลน์ หลายคนต่างแสดงความคิดเห็น อยากฟังนโยบายเต็มๆว่าจะเป็นอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก สยามนิวส์ ดอท คอม อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ